สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับสาวแบงค์วันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะคะ วันนี้สาวแบงค์ก็จะมาบอกสูตรนะคะ วิธีการทำค่ะ ทอดมันปลีกล้วยนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ สามารถทำเป็นรายได้พิเศษก็ได้ค่ะ รายได้งามนะคะ ซึ่งความพิเศษของทอดมันปลีกล้วยนะคะ มันจะมีรสชาติเหมือนกุ้งค่ะ รสชาติของทอดมันปลีกล้วยนี่นะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ซึ่งมีส่วนผสมที่ลงตัวนะคะ ระหว่างตัวปลีนะคะ ที่มีคุณสมบัติสรรพคุณทางยามากมายเลยนะคะ และความพิเศษของเมนูนี้นะคะ ก็คือมีส่วนผสมนะคะ ที่เป็นสมุนไพรนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวทอดมันปลีนี้นะคะ เราก็จะกินกับอาจาดนะคะ ที่มีส่วนผสมของแตงกวาสดๆค่ะ กับถั่วลิสงคั่วบุบนะคะ เดี๋ยววิธีการทำนะคะ เราไปดูกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะของเรานะคะ ก็จะมาคัดเลือกค่ะ หัวปลีสดๆนะคะ ซึ่งของสาวแบงค์นะคะ ใช้หัวปลีจากที่สวนนะคะ ซึ่งมีความสดมากๆเลยค่ะ ก็เลือกหัวปลีนะคะ ที่สามารถตัดได้นะคะ ก็คือว่าหัวปลีค่ะที่อยู่ในเครือกล้วยที่มีหวีกล้วยออกมาแล้วประมาณ 7-8 หวีนะคะ เราก็จะทำการตัดหัวปลีนั้นออกมาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์และสรรพคุณของหัวปลีกันก่อนนะคะ หัวปลีนะคะเป็นพืชในสวนง่ายๆนะคะ แต่อุดมไปด้วยแคลเซียมนะคะ มากกว่ากล้วยสุกถึง 4 เท่าเลยค่ะ มีโปรตีนธาตุเหล็กนะคะ ฟอสฟอรัส วิตามินซีและเบต้าแคโรทีนนะคะ ตัวหัวปลีค่ะช่วยบำรุงน้ำนมนะคะ เพิ่มคุณค่าในสารอาหารในน้ำนมแม่นะคะ เหมาะสำหรับเป็นอาหารของแม่ลูกอ่อนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็หัวปลีสามารถรักษาโรคกระเพาะอักเสบได้ด้วยค่ะ แก้ปวดท้อง บำรุงลำไส้นะคะ สามารถลดการเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ด้วยนะคะ แล้วหัวปลียังมีธาตุเหล็กนะคะ เป็นยาบำรุงเลือดได้ด้วยนะคะ แก้ภาวะโลหิตจางนะคะ ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ จะเห็นว่าหัวปลีนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นเราควรที่จะนำมาปรุงเป็นอาหารเป็นอย่างยิ่งนะคะ วัตถุดิบตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็นมะนาวแป้นค่ะ ที่ส่วนของสาวแบงก์ก็จะเลือกใช้มะนาวแป้นรำไพนะคะ ตัวมะนาวนี้นะคะ เราจะใช้ในส่วนผสมของการเตรียมหัวปลีนะคะ เพื่อไม่ให้หัวปลีดำค่ะ ต่อไปเป็นส่วนผสมของทอดมันปลีนะคะ ก็จะมีหัวปลีค่ะ มะกรูดนะคะ มะนาวค่ะ ตะไคร้ข่านะคะ พริกแห้งค่ะ เราก็จัดเตรียมเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เอาละค่ะ พอเราเตรียมส่วนผสมเบื้องต้นได้แล้วนะคะ เราก็จะไปเข้าสู่วิธีการเตรียมเครื่องแกงนะคะ ค่ะ เครื่องแกงของเรานะคะ ก็จะมีกระเทียมค่ะ หอมแดงนะคะ ตะไคร้ซอยค่ะ ข่าซอย ผิวมะกรูดซอยนะคะ แล้วก็พริกแห้งค่ะ ซึ่งตัวพริกแห้งนี้นะคะ เราต้องแช่น้ำก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้โขลกได้ง่ายนะคะ ไปดูวิธีการทำเครื่องแกงกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้มาถึงวิธีการโขลกเครื่องแกงนะคะ ซึ่งเคล็ดลับของสาวแบงค์นะคะ ก็จะใช้เครื่องแกงที่โขลกเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นเคล็ดลับเสน่ห์ปลายจวักที่คุณย่าสอนมานะคะ เครื่องแกงที่เราโขลกเองสดๆนะคะ เมื่อนำไปปรุงอาหารแล้วนะคะ จะช่วยเพิ่มรสชาติของอาหารนะคะ เพราะว่าเครื่องแกงที่โขลกสดจะทำให้อาหารมีกลิ่นหอมค่ะ รสชาติก็จะอร่อยกลมกล่อมด้วยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็เตรียมนะคะ กระเทียมหอมแดงค่ะ ข่าตะไคร้นะคะ เลือกในสิ่งที่โขลกยากๆลงโขลกก่อนเลยค่ะ ผิวมะกรูดซอยนะคะ ก็โขลกให้ละเอียดค่ะ พอเริ่มละเอียดแล้วก็ตัดด้วยเกลือนะคะ จะทำให้ส่วนผสมทุกอย่างโขลกเข้ากันได้ง่ายขึ้นค่ะ ตามด้วยพริกแห้งนะคะ ที่แช่น้ำไว้นะคะ แล้วโขลกทุกอย่างให้ละเอียดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเตรียมหัวปลีค่ะ ซึ่งหัวปลีนะคะเราก็หั่นแล้วก็แกะเปลือกออกนะคะ แล้วเอาลงไปแช่ในน้ำนะคะ มาถึงเทคนิคที่จะทำให้หัวปลีไม่ดำนะคะ ก็คือใช้น้ำมะนาวค่ะ เราก็ผ่ามะนาวแล้วก็บีบลงไปในน้ำเลยค่ะ เพื่อแช่หัวปลีนะคะ หัวปลีจะได้ไม่ดำเวลาเราเตรียมค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็ผ่าหัวปลีออกมาค่ะ แล้วก็แกะไส้แกนหัวปลีออกนะคะ รวมทั้งนมด้วยค่ะ เราไม่ใช้นมนะคะ เราจะใช้แต่ตัวเปลือกหัวปลีเท่านั้นค่ะ ตัวนมก็คือตัวไส้ที่เป็นแหลมๆเล็กๆอะค่ะ เราจะเคาะออกให้หมดนะคะ ใช้แค่กาบหัวปลีเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็จะมาเตรียมแป้งคลุกค่ะ ตรงนี้เมื่อเราโขลกน้ำพริกละเอียดแล้วนะคะ ก็จะนำมาผสมในแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็เติมน้ำปลาลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตัวน้ำเรายังไม่ต้องใส่น้ำเปล่าเยอะนะคะ อาจจะยังไม่ใส่เลยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีน้ำจากหัวปลีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราคลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแล้วนะคะ ก็นำปลีหัวปลีที่เราเตรียมไว้นะคะ ซอยเอามาลงใส่แล้วก็คลุกรวมกันค่ะ คลุกรวมกันให้ทั่วเคล้านะคะ โดยที่เราก็กะประมาณว่าไม่ให้มันมีในส่วนผสมของเป็นน้ำเยอะนะคะ ดังนั้นอย่างที่สาวแบงค์บอกว่าตอนที่เราเตรียมส่วนผสมของแป้งยังไม่ต้องใส่น้ำเปล่านะคะ เพราะว่ามันจะมีน้ำที่ติดมากับการเตรียมหัวปลีนะคะ หลังจากนั้นพอเราเตรียมส่วนผสมของทอดมันปลีเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็นำไปลงทอดกันได้เลยค่ะ แล้วก็เตรียมน้ำมันนะคะ พอให้ร้อนเดือดนะคะ ไม่ต้องร้อนจัดมากนะคะ แล้วพอน้ำมันร้อนเดือดแล้วค่ะ เราก็ตักนะคะ ส่วนผสมของทอดมันปลีลงไปในหม้อกระทะนะคะ เพื่อทอดนะคะ โดยก็ดูให้มัน พลิกให้มันทอดให้มันพอเหลืองนะคะ พอทอดตัวทอดมันปลีของเราเหลืองพอแล้ว กำลังดีแล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ ค่ะ ลองดูว่าถ้ามันเหลืองแล้วเราก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ยากนะคะ วิธีการทอดมันปลีนะคะ แล้วก็จะได้ตัวทอดมันปลีที่เหลืองกรอบนะคะ ซึ่งเวลาทานร้อนๆแล้วจะอร่อยมากนะคะ รสชาติคล้ายๆกับทอดมันกุ้งค่ะ แต่ไม่มีส่วนผสมของกุ้งเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นปลีล้วนๆค่ะ กับเครื่องแกงที่เราโขลกเองนะคะ ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปเตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟนะคะ ซึ่งทอดมันปลีนะคะ เราจะทานกับน้ำจิ้มอาจาดนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวทำน้ำจิ้มทอดมันปลีกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้นะคะ ตัวน้ำจิ้มอาจาดนะคะ เราก็จะใช้วิธีการนะคะ เคี่ยวนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของน้ำเปล่านะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ ซอสพริกนะคะ แล้วก็พริกสดนะคะ ที่เราบดให้ละเอียดนะคะ ลงไปเคี่ยวค่ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ ตรงนี้เคี่ยวให้งวดให้มันเป็นลักษณะเหนียวๆนะคะ เสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาค่ะ พักให้เย็นนะคะ แล้วก็คั่วนะคะ ถั่วลิสงคั่วแล้วค่ะบุบนะคะ เอาลงไปใส่พร้อมกับแตงกวาค่ะ ก็จะได้ น้ำจิ้มทอดมันปลีกล้วยหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งทานกับทอดมันปลีแล้วเข้ากันมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทอดมันปลีกล้วยนะคะ สูตรของสาวแบงค์วันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะคะ เราก็จัดใส่ชามนะคะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มอาจาดได้เลยนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราเสิร์ฟน้ำจิ้มนะคะ ยังไม่ต้องปรุงตัวแตงกวากับถั่วลิสงบุบเข้าไปนะคะ ถ้าเราจะทานเมื่อไหร่เราค่อยใส่สดๆค่ะ มันจะเพิ่มรสชาติความอร่อยขึ้นอีกสเต็ปหนึ่งเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ทอดมันปลีกล้วยนะคะ เมนูง่ายๆนะคะทำชิมก็ได้ทำขายก็รายได้งามนะคะ ของสาวแบงค์วันธรรมดาชาวนาวันหยุดหวังว่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนเพจนะคะ ใครชอบนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามสูตรนี้แล้วก็ลองชิมกันดูนะคะ หากท่านใดนำไปทำแล้วนะคะ รสชาติเป็นอย่างไรก็สามารถ feedback กลับมาหาสาวแบงค์ได้นะคะ ผ่านทางช่องทางนะคะ คอมเมนต์ใต้ YouTube นี้ก็ได้ค่ะ หรือว่า คอมเมนต์ผ่านไปทาง Facebook Fanpage นะคะ สาวแบงค์วันธรรมดาชาวนาวันหยุดก็ได้เช่นกันนะคะ หากท่านใดชอบวิดีโอคลิปของสาวแบงค์นะคะ ก็ช่วยกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะคะ เพื่อที่แฟนเพจจะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปวิดีโอใหม่ๆ เวลาสาวแบงค์อัปโหลดลง YouTube นะคะ วันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ